สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนครับผมมาแล้วครับโปรเจกต์ใหม่ของลูกประหยัดจันทร์อังคารลาครับกับสมเกียรติ จันทรา The Series ครับตอนนี้เรามาเริ่ม EP ที่ 1 กันที่สนามเคเรสครับประเทศสเปนครับเป็นสนามแรกของการแข่งขันนะครับในฤดูกาลนี้ของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราของเราครับตอนนี้เราอยู่กันในรอบ qualify ครับรอบ Q2 ซึ่งในรอบซ้อมนะครับเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราสามารถทำเวลาอยู่ในอันดับที่ 1 มาได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า qualify จะออกสตาร์ทจากอันดับที่เท่าไหร่ครับสำหรับสมเกียรติ จันทราครับอุณหภูมิอากาศ 26 องศาครับอุณหภูมิสนามแข่ง 39 องศาครับสภาพอากาศแบบปลอดโปร่งครับผมไปครับผมไปตามสมเกียรติ จันทราออกมาวิ่งกันดีกว่าครับ แม่เสียดายนะรุ่น Moto2 ครับเขาไม่ทำหน้าตัวละครมาครับสำหรับตัวเกม MotoGP 24 ครับเลยใส่หมวกกันน็อกออกมาจาก pit ครับสำหรับสมเกียรติ จันทราครับมีเวลา qualify 15 นาทีนะครับสำหรับเวลาการแข่งขันในการจัดระดับออกตัวครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางก่อนนะครับผมอันดับแรกเปลี่ยนยางเป็นยางหน้า soft ครับและก็ยางหลัง soft พร้อมกับน้ำมันที่น้อยที่สุดนะครับเพื่อการ qualify ครับ setup ผมค่อนข้างที่จะโอเคแล้วแหละ ไปครับผม ออกจาก pit กันครับ run แรกของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับสนามเคเรสประเทศสเปน ตามหลังไอโอกุระครับไอโอกุระอยู่ด้านหน้าของเราด้านหน้าไปเป็นแถวเลยครับห่างหายกันไปนานครับสำหรับคลิปเกมเนื่องจากเพิ่งกลับมาจากบุรีรัมย์แล้วก็ไปต่อที่สมุทรปราการต่อครับก็เลยไม่ค่อยได้มีคลิปให้เพื่อนๆได้ดูครับแต่ตอนนี้กลับมาแล้วครับยาวๆครับต่อจากนี้ไปไปครับผม warm up กันก่อนหนึ่งรอบครับ มาครับผมโอ้โหแล้วตามกาเซียครับ run แรก มาติดกลุ่มด้านหน้าครับ ไปขี่ตามเข้าไปก่อนครับกลุ่มด้านหน้า ชูดออกจากโค้งสุดท้ายมา เข้าโค้งแรกมีสะกิดกับกาเซียนิดนึง แสงโอกุระขึ้นมาครับ โอ้โหนี่รอบ qualify นะเนี่ย หลุดจากกลุ่มด้านหลังมาแล้วครับ ด้านหน้าเป็นโบเบนชไนเดอร์ อุ้ยมีสะบัดนิดนึง เบรกมาครับลึกมายังคงไล่ตามโบเบนชไนเดอร์อยู่ครับ แต่จริงๆไม่ได้ไล่ตามหรอกต่างคนต่างทำเวลาครับตอนนี้ โอ้โหหลุดบานออกไปนิดนึงครับ ได้อยู่ได้อยู่ ตอนนี้เวติครับเชลติโนเวติ ทำเวลา run แรก1นาที 42.0 มาดู run แรกของเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับ โค้งสุดท้าย เท่าไหร่ไปดูกันสิ1นาที 40.5 ครับ ขึ้นมาดับหนึ่งครับ มาดูรอบที่2รอบ2ดีโอ้โหตรงนี้บานครับกำลังจะบอกดีเลยแต่ได้อยู่นะ ลบไปค่อนข้างเยอะอยู่ครับ เอาละรอบนี้ไม่บานแล้วครับตรงนี้ โอ้โหแต่มีสายนิดนึงครับ โอ้โหโดน track limit ครับ โดน cancel lap ไปครับรอบนี้ ล้อหลังไปหลุดออกจากขอบ track ครับโอ้โหเวลาลบไปอย่างเยอะเลยครับเสียดาย นี่ครับ1นาที39เลยครับรอบเมื่อสักครู่นี้เอาใหม่ครับผมกลับเข้า pit กันครับน้ำมันหมดพอดีเหลือเวลาการ qualify อีก8นาทีครึ่งครับไปครับผมกลับเข้า pit กันครับ กลับเข้า pit มาก็เปลี่ยนยางกันหน่อยครับเปลี่ยนยางเป็นยาง soft ครับยางหน้าเป็นยาง soft ยางหลังเป็นยาง soft เหมือนเดิมไปครับ run ที่2ผมว่าผมจะเปลี่ยนเกียร์หน่อยเพิ่มเกียร์หน่อยสิ เกียร์ก็สุดแล้วนะ ไปครับ run ที่2 run สุดท้าย ของการ qualify ครับ เหลือเวลาการ qualify อีก1นาทีครับ มาครับผม run สุดท้าย ขอสวยๆสักหนึ่งรอบครับ แล้วสนามแรกมาดีเลยครับสมเกียรติ จันทรา ขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยครับ ในรอบ qualify หนึ่งแถบแดงครับ สองแถบแดงมา อุ้ยสะบัดนิดนึง เปิดคันเร่งเร็วไปหน่อยครับ แล้วเสียหลักเลยครับโค้งนี้ไม่สวยเลย เข้าลายไม่สวยเลยครับ ได้อยู่ สามแถบแดงมา โค้งสุดท้าย และ เวลาของเราก็คือ1นาที 39.984 วินาทีครับ สมเกียรติ จันทราออกสตาร์ทจากอันดับที่ 1 ครับ เชลติโนเวติอันดับ 2 ครับ โจโรเบิร์ตอันดับ 3 เจคดิกสันอันดับ 4 ครับ มานูเอลกอนซาเลสอันดับที่ 5 ครับผมสำหรับอันดับออกตัวนะครับ สนามแรกครับ สนามเคเรส ไปครับผมไปกันยังการแข่งขันครับ โหฟ้าคลึ้มครับสำหรับรอบการแข่งขันครับ อุณหภูมิอากาศ 22 องศาครับ อุณหภูมิสนามแข่ง 33 องศาครับ สภาพอากาศเป็นตัวแปรครับ มีโอกาสที่ฝนจะตกเหมือนกันครับสำหรับสนามแรก สมเกียรติ จันทราครับ ออกสตาร์ทจากอันดับ 1 ครับสำหรับสนามแรกครับ เชลติโนเวตีอันดับ 2 ครับ กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ตอนนี้เวติ โจโรเบิร์ตอันดับ 3 ครับ ไปครับผม การแข่งขันนะครับ แข่งขันกัน ผมจะใช้เป็นยางหน้าเป็นยาง soft ดีไหมเนี่ย เพราะว่าอุณหภูมิอากาศค่อนข้างที่จะต่ำครับ อุณหภูมิอากาศ 22 องศาเองนะ ผมจะเลือกใช้เป็นยาง soft ก็แล้วกันครับ และยางหลังเป็นยาง soft เหมือนกัน มา ผมจะใช้ยางที่ไม่เหมือนใครครับ ใส่ให้กับสมเกียรติ จันทรา ไปครับ เตรียมตัวออกสตาร์ทกันครับ สนามแรกครับ สนามเคเรสประเทศสเปนครับ กับเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราครับ ในสมเกียรติ จันทรา The Series ของเราครับ EP ที่ 1 เตรียมตัวออกสตาร์ทครับ รอสัญญาณไฟแดงครับ สัญญาณไฟแดงติด รอสัญญาณไฟแดงดับครับ ออกสตาร์ทมาครับสมเกียรติ จันทรา ขึ้นมาก็สวยเลยครับ โค้งแรก โอ้โหนำยาวสิแบบนี้ครับไม่มีการประทะกันแบบนี้ แข่งขันกันทั้งหมด6รอบนะครับ เรานำเชเลติโดเบติอยู่ 0.7 วินาทีครับ เอาธงแดงครับ เกิดอะไรขึ้นจากด้านหลังครับ โอ้ด้านหลังเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ธงแดงเฉยครับแล้วออกสตาร์ทกันใหม่ครับ อะไรเนี่ยออกสตาร์ทกันใหม่ครับ สำหรับการแข่งขันสนามแรก โอ้กำลังออกตัวได้ดีเลยครับสมเกียรติ จันทราครับ ไอโอโกราครับโดน long lap ครับปีศาจโกราก็โดน long lap ครับโชเมมาเซียก็โดน long lap เหมือนกันครับไม่รู้ว่าไปประทะอะไรกันครับเลยโดน long lap กันไปครับ3คนครับ เหมือนเดิมครับเราจะใช้เป็นยางหน้า soft และยางหลัง soft เหมือนเดิม มาครับ re-race กันใหม่ครับ เตรียมตัวออกสตาร์ทครับ ออกสตาร์ทมาดีเหมือนเดิมครับสมเกียรติ จันทรา โค้งแรก เฮ้ยโอ้โหลึกไปนิดนึงครับ เสียจังหวะไป ด้านหลังตามมาครับ เวติตามมาอยู่ 0.2 วินาทีครับตอนนี้ นำอยู่ 0.5 วินาทีครับตอนนี้ แล้วโดน track limit ไป1ครั้ง นำอยู่ 0.6 ครับ 0.6 วินาทีครับตอนนี้ เหมือนเดิมนะครับจะแข่งขันกันทั้งหมด6รอบนะครับ 0.5 ครับ 0.8 วินาทีเลยครับนำยาวๆไปครับสนามแรก โค้งสุดท้าย เอาแดดออกเฉยครับ ตอนแรกนึกว่าฝนจะตกกันเนี่ย แล้วยางผมพายางซอฟต์มาครับ แล้วแดดออกอย่างนี้ ยางจะไหวหรือเปล่า แต่ตอนนี้นำไป2 วินาทีแล้วครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะถ้ายางหมดเราก็น่าจะ เหลือเวลาประคองตัวเองได้อยู่ครับ ขี่ไปนิ่มๆเลยครับตอนนี้ 2.4 วินาทีครับ มีบาร์ออกมาเหมือนกันครับ นำอยู่ 2.6 วินาทีครับสมเกียรติ จันทรา แม่ EP แรกก็สบายแล้วครับสำหรับเจ้ากล้องของเรา ช่วงนี้นี่ใครติดตาม MotoGP eSport Global Series ครับอย่าลืมเชียร์นักแข่งคนไทยคนแรกของรายการกันด้วยนะครับผมสำหรับเจ้าเติ้ล X Rock ครับพรรคพวกเรานั่นเองครับไปถึงฝันสักทีครับไปถึงฝันที่เขาต้องการสักทีครับสำหรับหลวงตารวยครับเติ้ล X Rock ครับพยายามทำมาหลายปีครับจนตอนนี้ได้เข้าไปสู่ทีม Track House ครับรับบทเป็นนักแข่ง e-sport ของทีมครับ สำหรับเติ้ล X Rock ซึ่งการแข่งขัน race ที่ 3 ครับ race สุดท้ายจะไปทำการแข่งขันกันที่ประเทศอิตาลีครับในรูปแบบของออฟไลน์ครับยังไงก็ต้องเอาใจช่วยกันด้วยนะครับผมขอแรงครับขอแรงเพื่อนๆ FC ชาวไทยครับร่วมลุ้นร่วมเชียร์ครับ ซึ่งสนามแรกก็สามารถเก็บมา 20 แต้มได้ครับขนาดว่าเวลาซ้อมน้อยนะเวลาซ้อมน้อยมากครับสำหรับเติ้ลมีเวลาซ้อมไม่ถึง 1 อาทิตย์นะครับแล้วก็ไปแข่งเลยครับแล้วแข่งช้ากว่าคนอื่นเขา1 race นะครับคนอื่นเขาเก็บคะแนนไปหมดแล้วเติ้ลของเรายังไม่ได้เก็บคะแนนครับและ race แรกของเขาก็สามารถเก็บคะแนนมาได้ 20 คะแนนครับถือว่าค่อนข้างดีเลยครับสำหรับสนามแรกในชีวิตเลยนะสำหรับการแข่งขัน MotoGP eSport Global Series ครับการแข่งขันชิงแชมป์โลกครับเกม MotoGP ตอนนี้อยู่ในรอบที่3ครับกำลังจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายครับ ตอนนี้นำมา5วิแล้วครับสมเกียรติ จันทราครับ เกินไปเจ้ากล้องครับ แต่ยางหน้าเริ่มมีอาการแล้วครับ เข้าสู่รอบที่4ครับ 5.2 วินาที เชเลเตโนเวตีอันดับ2ครับโทนี่อาโบริโนอันดับ3อันนี้ขี่สบายๆไปครับสมเกียรติ จันทรา5.4 วินาทีครับ เหมือนมาขี่คนเดียวเลยครับสนามนี้สำหรับเจ้ากล้องครับ เข้าสู่โค้งสุดท้ายรอบที่4ยางน่าจะหมดแล้วครับตอนนี้ แหมเอายางมาแบบ กะว่า ฝนอาจจะตกครับหรือไม่ก็ฟ้าครึ้ม กว่าเดิมครับ เปล่าเลยครับแดดออกครับแล้วยางหน้าไปยางซอฟต์ด้วยครับ สะบัดแล้วครับเอาละ ยางเริ่มออกอาการครับตอนนี้แต่นำไป7วิเลยครับ นี่เป็น ระดับความยากของ AI ยากที่สุดนะครับ 120% นะครับ โอ้ขี่โหดจริงครับเจ้ากล้องสนามแรก ยังคงนำอยู่เกือบ8วินาทีอยู่ครับตอนนี้แต่ยางอ่ะเริ่มหมดแล้วครับ ยางเริ่มที่จะมีอาการมากขึ้นแล้วครับตอนเปิดออกจากโค้ง ประคองไว้ก่อน กำลังจะเข้าสู่รอบสุดท้ายครับ เข้าสู่รอบสุดท้ายครับนำอยู่เกือบ10วินาทีแล้วครับตอนนี้ 9.5 วินาทีครับ โหสายใหญ่เลยอะ ขี่ประคองแล้วครับตอนนี้เจ้ากล้องขี่ประคองดีกว่านะ เดี๋ยวจะไปล้มรอบสุดท้ายครับ ดูครับนำยาวๆเลยครับ แหมถ้าของจริงเป็นอย่างนี้นะ 9.1 วินาทีครับ เบาลงมาแล้วครับสมเกียรติ จันทรา sector สุดท้ายครับ ก่อนจะเข้าโค้งสุดท้าย และเรียบร้อยครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดครับ สมเกียรติ จันทราครับอันดับหนึ่งครับสนามแรกครับสนามเคเรสประเทศสเปนครับผม สวยงามครับ อันดับหนึ่งครับสมเกียรติ จันทราครับอันดับ2โทนี่อโบลิโนครับอันดับ3ชิเลติโนเวติอันดับ4โจโรเบิร์ตครับอันดับที่5มานูเอลกอนซาเลสครับผมตอนนี้คะแนนของเราอยู่ในอันดับที่1ครับนำอยู่25คะแนนครับเก็บคะแนนเต็มไปครับสำหรับสนามแรกครับโทนี่โบลิโนอันดับ2ครับเฮ้ย เปิดฤดูกาลมาก็ดีอย่างนี้นี่ชื่นใจหน่อยครับ สำหรับเจ้าก้อง สมเกียรติ จันทราของเราครับเดี๋ยวไว้เจอกันต่อครับสำหรับสนามหน้าครับกับสมเกียรติ จันทรา The Series ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ